สุดท้ายแล้วครับ สังคมจะก้าวไกลคุณต้องคอวยคอวยคอวยเยอะๆคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ประเด็นสำคัญครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากการที่เกิดเหตุการณ์ใช้มือตบ และมาวันนี้พิธีกรใช้ปากชก 1. ยาพิษช็อตเด็ดเมกัน อเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ชอบโจ๊ก ชอบแซว วันแรกที่หยาวหมิงตำนานนักบาสเกตบอลจีนไปเล่นกับทีมจรวดร็อกเก็ต ที่อเมริกาเนี่ยเพื่อนร่วมทีมวันแรกก็รับน้องเลยครับ บอกประเทศนี้ยังขำไปวันๆแซวไปวันๆเดี๋ยวมึงโดนหนักแน่ ประเด็นก็คือ ถ้าคนโดนแซวเนี่ยมีไหวพริบพอก็เจ้ากันไปสนุกสนาน แต่ถ้าคนโดนแซวไม่ทันเนี่ยหลายครั้งมันทำให้คนโดนแซวเนี่ยคิดสั้น บ้าคลั่ง กดดัน กราดยิง ดังนั้นพี่น้องครับ เริ่มจากตัวเองฮะ ถ้าไปแซวใครแล้วเขาไม่ชอบก็ควรหยุด ถ้าเห็นคนอ่อนแอกว่าโดนแซวแล้วสู้ไม่ได้ คุณก็ควรโดดไปช่วยป้องกันเขามากกว่าถล่มซ้ำให้สังคมมันเน่าไปกว่านี้ และถ้าอยากจะเทพยิ่งกว่า อย่าแซวฮะ พูดแต่สิ่งดีๆ ทุกอย่างที่เราพ่นออกมาเนี่ยมันสะท้อนถึงตัวของคุณเอง พูดแต่แบบนินทา คุณคือพวกขี้อิจฉา เก่งแต่ด่า คนนั้นมักไร้ค่า คนที่มองและพูดแต่สิ่งดีทำให้โลกนี้ยังพอมีอนาคตริบๆเหลืออยู่บ้าง 2. คนเหมือนกันกดเสือใส่เกือกไม่เท่ากัน เหล่านักแสดงตัวท็อปที่อยู่ในงานยอมรับว่า HoLLywood กำลังสิ้นมนต์ขลัง ทั้งโลกกำลังขำ เพราะว่างานประกาศรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยแบ่งชนชั้นชัดเจนครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปเดินขึ้นเวทีไปตบหน้าพิธีกรเนี่ยรับประกันฮะ โดนโห โดนจับออกจากงาน โดนส่งตัวให้ตำรวจเผลอๆเข้าคุกอะ แต่วิลสมิธเป็นนักแสดงชั้นนำฮะ ตบแล้วยังอยู่ในงานต่อได้ ไม่มีใครจับ ไม่มีใครเชิญออก แถมยังได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม แถมยังได้อนุญาตให้ขึ้นไปกล่าว speech บนเวที แล้วพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ กล้าพูดมากว่า อินกับบทที่รับมาในหนัง อินกับการปกป้องคนรัก และไม่ขอโทษคนที่โดนตบสักคำฮะ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่อยู่ในงานเนี่ย โดนสังคมอเมริกันโจมตีว่าไร้อุดมการณ์แทนที่จะโห่วิลสมิธแทนที่จะเดินออกจากงาน ทุกคนไม่กล้าแสดงจุดยืน ส่วนใหญ่ก็นั่งฟัง แถมปรบมือให้ เฮ้ยนี่คุณกำลังส่งสัญญาณอะไร คุณกำลังจะบอกว่าถ้าคุณรวย ถ้าคุณเก่งจะทำห้าอะไรก็ได้ งั้นเหรอช็อตเช้านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มของจุดจบ HoLLywood ดังนั้นประเทศที่จะก้าวไกลต้องอยู่ด้วยกฎผิดคือผิดแม้หลายคนจะทำถูกคือถูกแม้ไม่ค่อยมีคนทำ 3. คำสอนใจยุงตอมไข่ โลกวันนี้อยู่ในความน่ากลัวฮะเพราะว่าเราชอบบูชาความรุนแรงเด็กเล็กเล่นอาวุธคนส่วนใหญ่ชอบดูจอห์นวิกการทำร้ายร่างกายล่วงละเมิดยังคงเกิดขึ้นทุกวัน และถ้าหนังที่แบบฆ่ากันอย่างเลือดพล่านยังติดเทรนด์แล้วก็โกยเงินมหาศาลสักวันไอ้กระสุนสีเทาจะคืบคลานมาใกล้พวกคุณ มากขึ้น มากขึ้น เพราะพวกเราเลือกเองที่จะสนับสนุนและก็เสพความรุนแรง เลือกเอาจะดูอิคคิวซังคิดคิดคิดให้เกิดปัญญาแล้วเข้าใจว่าสุดยอดของปัญญาเกิดจากจิตที่ว่างเปล่าหรือจะยิงยิงยิงตุ้มตุ้มตุ้มในการแก้ปัญหาหมกมุ่นกับการเสพดราม่า คิดให้ดีฮะความรุนแรงวันนี้ถูกมองว่ามันเท่ร้อนแรงสนุก แต่ดูดีๆนะ คิดดีๆนะ ฟังตามนะ เมื่อมีสัตว์เล็กบินมาเกาะอัณฑะคุณฉันใดคุณจะรู้ทันทีว่าการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่ใช่คำตอบฉันนั้น ก่อนใช้อารมณ์คิดถึงไข่ ก่อนจัดไปแล้วเสียใจ นี่แหละครับวงการกีฬาบันเทิง ดาราบางครั้งมีเรื่องดราม่าจนตอนนี้ผมติดตามข่าวพวกนี้น้อยลงมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องสำคัญกว่า ที่เราควรจะไปติดตามนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับ มันเป็นเหตุผลมันเป็น inspiration ว่าทำไม ผมถึงเริ่มสะสมคอลเลกชัน คนที่งามที่สุด ที่ผมรู้จักไอ้รูปพวกนี้มันเกิดขึ้นมาจากความอัดอั้น ความ รู้สึกว่าทำไมโลกเราต้องเป็นแบบนี้ ความรู้สึกที่ผมเก็บมาตลอดจากทั้งวงการกีฬาซึ่งนับวันเป็นยาพิษมากกว่ายาวิเศษวงการบันเทิงซึ่ง เบื้องหน้าสวยงามข้างในสุดผุพัง มันคือพลังที่ทำให้ผมจะสร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์ช่วงหน้าเพราะอะไรหากใครอยากมีส่วนร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยช่วงหน้าแชมป์จัดไป